สวัสดีค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน จะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะคะอาจารย์ดูแบบไทยใต้คลิปไว้ให้เช็คค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นความรักเดือนธันวาคมนะคะในหัวข้อที่ว่าความรักครั้งใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุน้ำเนี่ยจะตอบโจทย์ตอบใจจะเป็นรักเดียวรักสุดท้ายที่ยั่งยืนหรือเปล่ามาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ ตัวคุณเองนะคะชาวธาตุน้ำนะคะ ที่ผ่านมาร้อนรุ่มนะคะไม่เจอแต่ความรักที่บาดจิตบาดใจเนาะทำให้คนกินไม่ได้นอนไม่หลับและหลายท่านความรักมักมีอุปสรรคในอดีตที่ผ่านมานะคะยกตัวอย่างเช่นว่า ออชอบกันรักกันก็มีคนอื่นมาแย่งไป หรือคนที่เราคบด้วยนะคะเขาก็หันหลังให้เราไม่เลือกเรา หรือเราทำดีแทบตายเขาก็ไม่เคยเห็นคุณค่าสุดท้ายก็ไม่ได้สถานะอะไรต่างๆนานาทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้นะคะที่คุณเก็บบาดลึกไว้ในหัวใจเป็นเหมือนไฟที่มันไหม้เผาใจเผาความรู้สึกของคุณอยู่เหมือนดาบที่ทิ่มแทง จนคุณเองมีความรู้สึกแพนิคหรือความกังวลว่า คิดว่าตัวเองอ่ะเหมือนคุณพิพากษาตัวเองตัดสินตัวเองว่าคุณอาภัพรักว่าคุณไม่สมหวังหรอกนะคะที่ผ่านมาน่ะเจอแต่ความเจ็บปวดแล้วต้องอดทนกล้ำกลืนฝืนทน ในบางสถานะที่ไม่ควรจะทนนะคะทีนี้เนี่ยอาจารย์ว่าสิ่งเหล่านี้มันกำลังหมดสิ้นไปขอให้คุณปล่อยวางอดีตตัวคุณเองมีโอกาสสมหวังไหมมีโอกาสสมหวังแต่คุณต้องทิ้งเรื่องราวเก่าๆความเจ็บปวดเก่าๆที่มันบาดจิตบาดใจที่มันฝังลึกโอเคแหละเราไม่สามารถจะลืมได้แต่อาจารย์เชื่อว่า เราก้าวข้ามผ่านมันไปได้เราปล่อยให้มันอยู่ตรงนั้นได้โดยที่ไม่ต้องพามันไปกับเรา ในข้างหน้าในอนาคตหรืออยู่กับปัจจุบันกับเรานะคะทีนี้อาจารย์ขอดูความแวดล้อมในเรื่องของความรักหน่อยที่คุณจะได้เรียนรู้ได้รับการเริ่มต้นใหม่ การสมบูรณ์ความมีความสุขความสมหวังการได้เป็นคนสำคัญเป็น number one เป็นคนเดียวเป็นคนรักคนเดียวคนพิเศษคนเดียวการได้เจอเนื้อคู่นะคะปิดจบปิดฉากความเจ็บปวดความอกหักความฝังใจความเสียใจมันจบแล้วค่ะ จบแล้วค่ะธาตุน้ำความเจ็บปวดเก่าๆมันจบแล้วนับจากนี้ขอให้คุณอยู่กับปัจจุบันเดินหน้าไปสู่อนาคตเพราะเนื้อคู่คุณกำลังมาแล้วความรักครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่เหมือนเบื้องบนเนรมิตเสกสรรรังสรรค์ร้อยเรียงมาให้คุณได้พบกับความสุขสมหวังแต่ตัวคุณเอง อย่าอย่าขัดขวางตัวเองอย่าเห็นในรูปไหมคะสามดาบที่ทิ่มแทงแล้วคุณก็นั่งร้องไห้ไม่เปิดหูเปิดตาคุณต้องเปิดใจค่ะเปิดโอกาสเปิดอนาคตเปิดดวงชะตาเปิดมันทุกอย่างนี่แหละยังไงก็สมหวังยังไงก็ได้ดีแน่นอนขอแค่ว่าคุณไม่จมปลักนะคะใครก็ตามที่ให้ให้โอกาสตัวเองเปิดใจ โอเค ความเจ็บปวดเจ็บใจมันอาจจะใช้เวลานานหน่อย หรือยาวหน่อย แล้วแต่แต่ละบุคคล แต่เชื่อเถอะค่ะว่าคุณมีค่า คุณดีงามมากพอที่จะมีความสุข และมีคนที่รักคุณจริง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณ คนคนนี้นะคะ จะเป็นใครมาจากไหนแบบไหนยังไง มีโอกาสเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟสูงมาก เมษสิงห์ธนูไฟ หรือเป็นชาวราศีกัน ลัคนาราศีกันก็ได้ แล้วก็พฤษภมังกรปะปลาย แต่ไฟเนี่ยก็มาแบบถี่นะคะ เมษสิงห์ธนูไปโดดเด่นที่ชาวราศีกัน ลัคนาราศีกัน คนคนนี้เป็นคนมีศีลมีธรรม มีความเป็นผู้ใหญ่ต่อให้อายุน้อยหรือตำแหน่งน้อยกว่า หรือเลเวลน้อยกว่า หรือหน้าเด็ก หรือจะห่างกันหรือแตกต่างกับคุณยังไง ยังไงคนคนนี้ก็จริงใจกับคุณ ก็รักคุณ มองคุณเป็นคนที่มีคุณค่า ให้เกียรติเคารพคุณ เห็นคุณอยู่ในสายตา อยู่ในหัวใจ อยู่ในอนาคต คนคนนี้ถามว่าเจอยังไง เจอจากในเรื่องของเหตุการณ์ตัวบุคคล อย่างเช่นการติดต่องาน การเรียน การภารกิจต่างๆ หรืองานที่แก้ปัญหางานรับคำปรึกษา หรืออาชีพคนคนนี้เป็น เป็นที่ปรึกษา เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนมีศีลมีธรรม เป็นคุณหมอ เป็นอาจารย์ เป็นผู้บริหาร หรือจะเป็นตำแหน่งไหนก็ได้ที่เป็นอาชีพเฉพาะทาง แต่คนคนนี้ยึดมั่นในศีลธรรมจริยธรรมอันดีงาม หาตัวเปรียบยากมาก คนคนนี้ไม่ยอมทำผิดอะไรเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนใจบุญสุนทาน ชอบศึกษา เป็นคนเก่ง มีประสบการณ์สูง ประสบการณ์หลากหลายรูปแบบ แต่เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างสันโดษและนิ่ง ไม่ได้อวดรู้ อวดรวย หรืออวดตัวใดๆ คนคนนี้นะคะ บางครั้งบางตอนก็มีอุปนิสัยเป็นเหมือนเด็กน้อย น่ารักนะคะ บางทีเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเองเหมือนทำตัวเป็นผู้ใหญ่มาเยอะด้วยอาชีพ ด้วยจรรยาบรรณ ด้วยหน้าที่ แต่พอจะมาเจอคุณมาจีบคุณหรืออะไรยังไง หรือใช้ชีวิตกับคุณอ่ะ เขาอาจจะทำตัวเป็นคนธรรมดา เดิมก็เป็นคนที่ทรงภูมิ แต่ทำตัวธรรมดา คนคนนี้เป็นคนธรรมดาที่แสนพิเศษสำหรับคุณมากๆนะคะ การ การธุรกิจการงาน การปรึกษาหารือ การแก้ปัญหา หรือการเดินทาง การต่างประเทศก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนสายอินเตอร์ต่างประเทศ หรือเป็นคนไทยนักเรียนนอก หรือเป็นอาจารย์ที่สอนภาษาต่างๆ ของแต่ละเชื้อชาติก็ได้ ซี อี โอ ผู้บริหารเจ้าของกิจการได้หมด หรือแม้กระทั่ง เป็นคนรวยที่ทำมูลนิธิหรือทำบุญหรือชอบไปช่วยเหลือสาธารณกุศลอะไรต่างๆ ก็ย่อมได้หมดนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วเย็นใจ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีจิตวิญญาณที่ยกระดับสูงมาก เดี๋ยวขอดูการเข้าหากัน take action นะคะ ที่เขาจะมีต่อคุณ อาจารย์พูดเลยไพ่จริงๆของคุณอะใน ในรอบที่สองเห็นไหมคะ ดีมากๆ แต่ แต่ชีวิตที่ผ่านมามัน มันอาจจะแย่ แต่ว่ามันจบไปแล้วนะ ต้นร้ายปลายดีเอาเถอะนะคะ อันเนี้ยคนคนนี้เคยผิดหวังเสียใจเรื่องความรักมาก่อน เนื่องจากว่าตัวเขาเองอะค่ะ เอ่อ ด้วยความที่รักในอาชีพ รักในสายงานก็ทำงานเนาะ แล้วก็เป็นคนที่มีเมตตาจิตใจดี หรือเป็นคนที่เสียสละอะไรก็ตาม ก็เลยในอดีตที่ผ่านมาก็เลยผิดหวังเสียใจอาจจะไม่โดนจิตโดนใจคนในอดีต แต่พอมาในหาคุณตรงเนี้ยนะคะ คนคนนี้ก็ยังยังมีอดีตที่เจ็บปวดนะคะ ก็ยังฝังใจอยู่บ้าง แต่มันไม่ได้มีผลอะไรที่มาบั่นทอนความรักระหว่างคุณกับเขาเลย คนคนนี้นะคะ การเข้าหาคุณยังเป็นภารกิจหน้าที่การงาน การใช้ความคิด การปรึกษา การหารือ หรือการอะไรก็ได้ หรือการเรียนก็ได้นะคะ การให้ความรู้อะไรก็ได้เนี่ยนะ คนคนนี้อยากจะเข้ามาหาคุณ อยากจะมาช่วยเหลือมาเกื้อกูล มายกระดับคุณอ่ะถ้าสมมุติว่าทำงานดีลงานกัน ก็อยากจะช่วยเหลือในเรื่องของธุรกิจการงานให้คำแนะนำ หรือหรือยกระดับคุณให้คุณโดดเด่น คือคนคนนี้มาเพื่อเกื้อเกื้อกูลจริงๆ บวกกับจิตใจที่ใจดี เมตตาชอบช่วยเหลือ ก็จะมาช่วยเหลือมาดูแลคุณนะคะ หรือถ้าเขาอยู่ทางไกลก็จะเดินทางมาหา หรือถ้าเป็นการเรียนก็จะส่งเสริมคุณ แม้ว่าจะเรียนไม่เหมือนกัน แต่ก็จะคอย support อำนวยความสะดวก อย่างเช่นไปรับไปส่งไปโน่นมานี่นะคะ อยากได้อะไรอยากทำกิจกรรมอะไร คนคนนี้ก็ไปเป็นเพื่อน ไปชี้แนะไปอะไรต่างๆมากมายที่พอที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลได้ คือต้องบอกว่าคนคนนี้มาเพื่อส่งเสริมคุณ อาจารย์ถึงเห็นว่าไพ่ของคุณในชุดแรกอะมันไม่ค่อยดี มันไม่ดีเลยแหละ พอชุดที่สองเห็นไม่ดี เดิมคุณดี แต่คุณเจอคนไม่ดีในอดีต ตอนนี้คุณกำลังดีและเจอคนที่ดีที่รักคุณนะคะ คนคนนี้จะเข้าหาจะปรับหาคุณ ความเจ็บปวดของคนคนนี้ในอดีตของเขาหรือเธอคนนี้มันตายไปแล้วค่ะ ทำอะไรไม่ได้ ไม่มีคำว่า return ไม่มีคำว่า reunion คนนี้ไม่มีคำว่าแฟนเก่า เพราะฉะนั้นคุณสบายใจได้ เดี๋ยวขอดูความในใจของคนคนนี้นะคะ ที่เขาจะบอกคุณ คนคนนี้สามารถเกื้อกูลคุณในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองได้ด้วยนะคะ เขามีพร้อมที่จะให้บุพเพสันนิวาสค่ะ เขาเชื่อในบุพเพสันนิวาส เขาเชื่อในโชคชะตาพรหมลิขิตเมื่อถึงเวลาที่เขานะคะ สิ้นสุดกับคนที่ไม่ใช่ ได้นำพาคุณมาเจอกันนะคะ ความในใจอยากจะอยากจะขอแต่งงาน ถ้าเจอในที่ทำงานเนี่ยอาจจะเคยเห็นกันบ้างในสื่อโซเชียลนะคะ ในกลุ่ม ไลน์ กลุ่ม Facebook หรืออะไรก็ตามนะคะ ทีนี้เนี่ยสัญชาตญาณของคนคนนี้ยกระดับสูงอย่างที่อาจารย์บอกเขาอาจจะเป็นนักปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมจิตวิญญาณอะไรก็ตาม เมื่อได้เมื่อได้ใกล้คุณเรียนรู้คุณเริ่มต้นกับคุณ คนคนนี้ตัดสินใจโดยไม่ลังเลเลยว่าคุณคือเนื้อคู่คุณคือคนที่ใช่ และอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับคุณอยากจะขอคุณแต่งงาน นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก เขาสัมผัสได้ถึง energy ของความเย็นใจสบายใจของการเป็นเนื้อคู่ที่ดี ของการเป็นคู่ชีวิตที่ดี ไม่ใช่แค่เนื้อคู่นะคู่ชีวิต ไม่ใช่คู่รักอย่างเดียวด้วย คู่ชีวิต และการเป็นคู่ชีวิตตรงนี้เขาพร้อมที่จะ support หรือเปย์คุณทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวธุรกิจการงานจะทำด้วยกันก็ได้ หรือจะช่วยเหลืออะไรกันยังไงก็ได้ หรือให้เป็นสติปัญญาให้เป็นที่ปรึกษา ให้แนะแนวทางอย่างไรคนนี้มีประสบการณ์มี connection มีทุกอย่างที่จะส่งเสริมคุณให้ดีขึ้น บวกกับคนคนนี้อาจจะเป็นนัก เป็นผู้ที่เข้าถึงทางจิตวิญญาณ เขาเป็นคนที่อ่านอ่านใจได้หรืออาจมี sixth sense ที่แรง อย่างเช่นมองเห็น อ่านความคิดคนเห็นอนาคตบางสิ่งบางอย่าง คือเห็นเป็นแนวทางไม่ได้บอกว่าเห็นทั้งหมด แต่เห็นว่าเออทำอันนี้แล้วดี คุณทำแบบนี้สิ อะไรที่เขาส่งเสริมคุณได้เขาจะทำนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอก ทีนี้เรามาดูความน่ารักความเกื้อกูลนะคะ ในการคบหาดูใจกัน คนคนนี้ฉลาดอย่างที่บอกฉลาดทั้งการงานทั้งทางโลกและทางธรรม สติปัญญาดีคนคนนี้อาจจะเป็นหมอดูได้อ่านไพ่ได้ หรือเป็นคนที่อ่านใจคนได้นะคะ เป็นเซนส์สูงนะคะ คนคนนี้มีแรงขับเคลื่อนมีพลังมี power มี connection มีเครือข่ายมีเพื่อนฝูงหรือมีอะไรก็ได้ หรือแม้กระทั่งว่าเป็นชาวต่างชาติอยู่แดนไกลคนคนนี้ก็พร้อมที่จะเดินทางมาหาคุณมา support คุณนะคะ สิ่งใดที่ คุณกังวลใจว่าเขาจะมีตัวเลือกไหม เขาเป็นคนที่มีโปรไฟล์ที่ที่เด่นดังเนาะ ทีเนี้ยมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมในประเทศเขาหรือใน area ของเขาหรือในองค์กรของเขาใดๆก็ตาม คุณไม่ต้องกังวลใจ คุณไม่ต้องเครียดไม่ต้องทุกข์กับเขา เขาจะเป็นคนรับผิดชอบและ protect คุณเอง ในเรื่องของความที่ในเรื่องของความสัมพันธ์ในการรักเดียวใจเดียว คนคนนี้เขาเป็นคนที่ไว้ตัวเป็น เขาเป็นคนที่หวงตัว ไม่ใช่คนหยิ่ง เป็นคนใจดี แต่ถ้าในเรื่องของการที่จะมีใครเข้ามาฉาบฉวย มือที่สาม คนคนนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่เข้าถึงตัวเขายากมาก เขาจิตใจแข็งแรงแล้วก็ศีลธรรมสูงมาก ไม่มีทาง เขาจะไม่ทำให้คุณทุกข์ อันนี้คือสัจจะในใจที่เขาลั่นไว้ในใจเลยว่า คุณจะไม่มีทางทุกข์กับเขาหรือหรือทุกข์ทรมานใจในเรื่องของรักซ้อนหรือบุคคลที่สามแน่นอนนี่คือความเกื้อกูล นอกนั้นอย่างอื่นก็ดีอยู่แล้ว แต่อันนี้อาจจะเป็นจุดหลักที่มันเป็นแผลใจของทั้งเขาและคุณเขาก็จะไม่ทำจะไม่ส่งต่อความเจ็บปวด ทุกอย่างมันจบลงแล้วอย่างที่บอกเขาไม่มีอดีตไม่มีแฟนเก่า และถ้าตกลงปรงใจกับคุณดูใจกับคุณคบหาแต่งงานกับคุณหรือใดก็ตามตามพื้นดวงชะตาที่เป็นเนื้อคู่กันต่อให้มีสิ่งใหม่ๆ วาบหวามใจ ก็ไม่มีทางทำอะไรคนคนนี้ได้ เพราะเขา รู้จักที่จะหยุดและพอและอยู่ที่คุณนะคะ ทีนี้เรามาดูสิ่งแวดล้อมภาวะแวดล้อมสังคมอื่นใดต่างๆ การเริ่มต้นนี้เป็นการเริ่มต้นที่ทรงคุณค่านะคะ สิ่งที่ไม่ดีมันจบแล้วอะค่ะ ทุกอย่างโดนจัดสรรยกระดับเหมือนตอกเหรียญตรงนี้เห็นไหมคะ เหรียญขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆชีวิตของคุณทั้งคู่ยกระดับขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรที่จะพึงระวังนั่นคือความคิดของตัวเราเอง ที่มันจบไปแล้ว ที่มันควรจะหายเจ็บได้แล้วทำไมเรายังเจ็บอยู่ หายเจ็บได้แล้วค่ะ เพราะตอนนี้ชีวิตคุณเริ่มใหม่ คุณก็จะกำลังจะมีคนมารักมาปกป้องมาดูแล คนคนนี้มีความเพียรพยายามที่จะเคียงข้างคุณ ถ้าหากว่าคุณยังเจ็บอยู่ คนคนนี้ก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณอย่างเข้าใจ อย่างเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ถ้าคุณยังไม่ให้สถานะกับเขา คนคนนี้ก็พร้อมที่จะเข้าใจ แต่อาจารย์เชื่อว่า ด้วยจิตวิญญาณที่มันขาวสะอาดและยกระดับที่สูงความเป็นมนุษย์ผู้ดีงามของเขา มันจะทำให้คุณหายเจ็บและลืมสิ่งเก่าๆได้อย่างรวดเร็ว ถ้าคุณเปิดใจนะคะ ถ้าคุณเปิดใจนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่ฝั่งของคุณบ้างแล้วนะ เนี่ยไพ่มาดีแล้วชีวิตมันเปิดแล้ว สิ่งเก่าๆของคุณน่ะมันไม่มีอีกแล้วนะคะ มันย้อนอะไรไม่ได้ มันมีแต่เดินไปข้างหน้ากับคนใหม่ที่ใช่แล้วดีกว่าเดิม The Sun ค่ะ อย่างไรอะคะ ชีวิตมันดีขนาดนี้มันสำเร็จมันเอ่อหกเหรียญมันสมบูรณ์ขนาดนี้อย่ามัวแต่ป่วยกายป่วยใจป่วยกับสิ่งเก่าๆค่ะ ตื่นรู้ค่ะ ตื่นรู้เริ่มต้นใหม่ เห็นไหมคะ สี่ไม้มา ยังไงก็ได้วิวาห์ได้แต่งงานค่ะ นะคะ อาจารย์อยากจะบอกคุณว่าอื่นใดก็ตาม ไม่คลาดไปจากนี้ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้อย่างไร ครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร มันเหมือนกับว่ามันปิดประตูความเจ็บปวดนะคะ มันตายลงไปแล้ว มันหมดเวลาความเจ็บปวดแล้ว เมื่อมันถึงเวลาที่ใช่ มันก็คือใช่ และอื่นใดก็ตามชาวธาตุน้ำที่คุณเคยไปอธิษฐานจิตสร้างบุญสร้างกุศล หรือ บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าคุณเจ็บปวดคุณทุกข์ทรมานหรือเล่าให้ท่านฟัง ท่านรับรู้หมดค่ะ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ถึงเวลาของคุณ ยังไม่ถึงคิว ตอนนี้ถึงคิวคุณแล้ว แต่คุณจะสมหวังก็ต่อเมื่อคุณเลือกคนใหม่ๆ ที่ไม่ใช่แฟนเก่าที่ toxic ที่เคยกระทำไม่ดีกับคุณ ต้องเป็นคนใหม่ เพราะนี่คือรักครั้งใหม่ที่มันตอบโจทย์ตอบใจและอาจจะเป็นรัก เดียวใจเดียวรักสุดท้าย ที่อยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืน อยู่ที่คุณอยู่ที่ความเป็นมนุษย์ของคุณแต่ละคนในบริบทที่จะจัดสรรจัดการปรับจูน ต่อให้เป็นเนื้อคู่ยังไงก็ต้องปรับอุปนิสัยต้องพูดคุย ต้องหันหน้าคุยกันต้องเมตตากันนะคะ เพราะเราต่างที่มา ถูกไหมคะ ถึงแม้จะมีใจที่ถูกใจกันรักกันผูกพันมากแค่ไหนก็ตาม เรายังคงต้องเรียนรู้อุปนิสัยกันอยู่ร่ำไป เหมือนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นลงเขาไม่ลงที่เดิมนะองศามันก็เปลี่ยนบรรยากาศมันก็เปลี่ยนอย่าอย่าพูดว่า มีใครเปลี่ยนไปไม่มีอะไรไม่เปลี่ยนแปลงค่ะแต่เปลี่ยนแล้วดียังไงปรับให้อยู่ได้แล้วให้มันดียังไงนั่นคือใจความสำคัญและประเด็นสำคัญทีนี้อาจารย์ขอดูบทสรุปแล้วนะดีขนาดนี้สรุปแต่งเลยนะ ดูไปก่อนค่ะดูกันไปก่อนนะคะตัวคุณเองอาจจะใช้เวลาในการดูแต่หัวใจของคุณมันเบิกบานแล้วล่ะถ้าเจอคนนี้มันรู้อยู่แล้วพลังเขาดีค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย The Star ความหวังนะคะอย่ามัวแต่ห้อยหัวอยู่นะเออไม่ใช่ค้างคาวนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าจมกับสิ่งเก่าๆเนี่ยเขามาหาถึงหอคอยแล้วเขามายื่นถ้วยให้คุณก็ยืนเปิดผ้าม่านอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ เนี่ยค่ะถึงเวลาระเบิด สิ่งที่ไม่ดีออกสิ่งที่มันเสื่อมถอยไม่มีอีกแล้วในชีวิตของคุณแต่คุณเองอ่ะต้องหันหลังให้กับมันนะคะแล้วมองมาที่คนคนนี้มองมาที่ปัจจุบัน อนาคตเบลอๆไปก่อนมันยังมาไม่ถึงเอาปัจจุบันนี่แหละค่ะเริ่มต้นให้ได้เริ่มต้นให้ดีก่อนเพราะ คู่แท้ รักครั้งใหม่คุณมีอยู่จริงขอดูไพ่ Oracle ให้ชาวธาตุน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ให้อภัยแล้วเรียนรู้กับสิ่งที่เป็นอยู่ สิ่งที่ผ่านมาให้ผ่านไปศรัทธาเชื่อใจในเบื้องบนค่ะ คุณคู่ควรกับความรักที่ดีงามนะคะ อันดับแรกทำเพื่อตัวเองรักตัวเองให้เป็นก่อน ถ้ายังไม่เจอคนคนนี้หรือเจอแล้วสิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรลืมก็คือการรักตัวเอง รักตัวเองคืออะไรคะ คือการทำสิ่งดีๆกับตัวเอง สิ่งดีๆคืออะไรคะ ดูแลกายใจให้มีความสุขความเบิกบาน ละทิ้งสิ่งเก่าๆที่ไม่ ที่ไม่ไม่มีประโยชน์กับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสังคม หรือการเสพสื่อหรือความคิดดูอะไรแล้วทุกข์อย่าไปดูนะคะ รู้สึกแล้วไม่ดีอย่าไปรู้สึก ถอยออกมาอย่าไปเล่นกับมันนะคะ ปล่อยให้มันผ่านไป เพราะเราไม่ไปมีแรงขับเคลื่อนกับมัน มันจะหายไปจากเราเอง แต่ถ้าเมื่อไรเราย้ำคิดอยู่กับมัน มันจะพองตัวขึ้นเหมือนบอลลูนเหมือนลูกโป่งคับอกคับใจเรา วันดีคืนดีก็แตกใส่เรา แล้วเราก็ทุกข์ทรมานใจกับสิ่งเดิมๆนะคะ เนี่ยค่ะ พยายามคิดใช้ชีวิตในแง่บวกความสำเร็จมา คุณมีความสำเร็จคุณมีความสุขค่ะ ความสุขที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาล ถ้าคุณเริ่มต้นใหม่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่การมีสติ การมีปัญญา การตื่นรู้ การเปิดโอกาสให้กับตัวเอง อาจารย์เชื่ออยู่เสมอนะคะ ว่ามนุษย์ทุกคนมีความดีงามในแบบของตัวเอง แต่เราอ่ะอย่าด้อยค่าตัวเอง อย่าด้อยว่าฉันไม่คู่ควรใครจะมารักฉัน ฉันอาภัพรักไม่เคยเจอคนจริงใจ ไม่เคยก็เคยได้ ไม่เคยเป็นอดีต ถูกไหมคะ นะ เป็นกำลังใจ The Loving Man เห็นไหมคะ คนคนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตาม หรือคนที่มารักคุณเป็นเพศไหนก็ตาม เขาจะมามอบดอกไม้ บุคคลจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่ส่องอะไรส่องเพชรค่ะ ส่องเข้าไปค่ะ เม็ดไหนก็เพชรทั้งนั้น นี่คือ <coughs> คู่แท้ของแท้ เพชรแท้มาแล้วนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองอะที่ไปอธิษฐานไว้น่ะนะคะ สิ่งที่คุณสื่อจิตนะคะ ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเบื้องบนหรือจักรวาลอะไรน่ะ ท่านตอบแทนคุณแล้วนะ รับผิดชอบคำอธิษฐานตัวเองด้วยไปขออะไรไว้นะคะ ไม่ใช่ไปอธิษฐานให้มีคนมารักเราจริงใจเป็นคู่แท้ พอเขาประทานให้วิ่งหนีไม่ได้นะคะ คุณต้องรับนะคะ คุณจะเป็นเด็กดื้อไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ออกจาก energy พลังงานความทุกข์อะไรขยะคุกในใจออกไปค่ะ โยนมันทิ้งไปหรือกรงที่ขังตัวเองอยู่ไม่ได้ใส่กลอนค่ะ เปิดออกมาก็หลุดแล้ว เปิดออกมาก็อิสระแล้ว เพราะฉะนั้นนะชีวิตของคุณเนี่ยมันดีมากๆอยู่แล้ว มันดีได้ มันดีจริง จริง อาจารย์เชื่อว่ามันจริง เพราะฉะนั้นคุณจงทำความจริงให้เป็นจริง อย่าทำความจริงให้มันเจ็บ เข้าใจไหมนะคะ อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้เนี่ย เห็นไหมคะ ชาวธาตุน้ำ เห็นว่าเคยเจ็บมาขนาดนี้น่ะ สิ่งดีๆ ที่ยิ่งใหญ่มันมีมันรออยู่ เพราะฉะนั้นรับพลังงานบวกๆดีๆนี้ไว้ ถ้าวันนี้เดือนนี้ยังไม่เห็นยังไม่มี ยังมาไม่ถึงนั่นแสดงไม่ใช่ว่าเบื้องบนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปฏิเสธคุณ จัดตามคิวค่ะ ตามแต้มบุญเดี๋ยวมา ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ ขอให้เรามีความศรัทธาความเชื่อ ถ้ายังไม่เชื่ออะไรให้เชื่อในความดีงาม เชื่อในความเป็นมนุษย์ที่ดีของเรา แล้วพูดดีคิดดีทำดี นะคะ อธิษฐานจิตแต่ในสิ่งที่ดีที่ที่ถูกที่ควร และคนดีๆจะเข้ามา คนคนนี้มาเพื่อรัก มาเพื่อกอบกู้ มาเพื่อโอบอุ้ม มาเพื่อโอบกอด มาเพื่อส่งเสริม มาเพื่อความดีงามทั้งปวง อยู่ในนี้หมดแล้วค่ะ แต่ว่าท่านใดจะช้าจะเร็วก็อยู่ที่การใช้ชีวิต การตัดสินใจเนาะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเรายังอิงความเป็นจริง คำทำนายเป็นไกด์ไลน์ คำทำนายดีนั่นหมายความว่าพลังงานหรือความน่าจะเป็น มันจะต้องดี แนวโน้มจะต้องดี แนวโน้มน่าจะเป็น เพราะฉะนั้นแล้วดึงดูดมา เราคู่ควรสิ่งดีๆเรารับไว้รับไว้ไม่เสียหลายค่ะนะคะ โอเคนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นกำลังใจให้หากฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม subscribe และแชร์กดกระดิ่ง มาคอมเมนต์ มาอัปเดต มาเล่าสู่กันฟังหน่อยเนาะว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ดูโฆษณาโดยไม่ข้ามนะคะ หรือด้วยเมตตาใจดี มีหลายๆท่านนะคะ เอ็นดูใจดีกับอาจารย์มากๆเลยนะคะ บริจาค Super Thanks ขอบคุณ หรือปุ่มขอบคุณข้างล่างเข้ามา ไม่ว่าจะมูลค่าเท่าไหร่ ทุกท่านที่ มีน้ำใจใจดีกับอาจารย์ มีคุณค่าต่อหัวใจอาจารย์มากๆ เป็นพลังใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปดีๆนะคะ ทุกๆท่านได้ดู แล้วก็ได้ดึงดูดพลังดีๆกลับไปนะคะ ในท้ายที่สุดอาจารย์จะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมา ก็มันผ่านไปแล้ว ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราอยู่กับอะไร เราอยู่กับปัจจุบัน หัวใจชีวิตความคิดลมหายใจ เรามีไว้เพื่อตอนนี้ และก้าวไปสู่ข้างหน้า ดังนั้นสิ่งใดที่จบไปแล้วให้จบไป นับจากนี้เริ่มต้นใหม่ รักครั้งใหม่ครั้งนี้ มันตอบโจทย์ตอบใจ หรืออาจจะตอบชีวิตคุณทั้งชีวิต ให้มันดีงามขึ้นก็ได้ ขอให้โชคดี ขอให้สุขสมหวังในเร็ววันนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ